สวัสดีนักศึกษากศน.เขตดอนเมืองทุกคนค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสุมิตาใจติ๊บครูผู้ช่วยกศน.เขตดอนเมือง หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องงดจัดกิจกรรมการพบกลุ่มในช่วงนี้ค่ะ กศน.เขตดอนเมืองมีความห่วงใยนักศึกษาทุกคน จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการสอนเสริมในรายวิชาคณิตศาสตร์ในรูปแบบออนไลน์ โดยจะมีท่านวิทยากรก็คืออาจารย์สิทธิพงศ์ ติยเวชมาให้ความรู้แก่นักศึกษาค่ะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้ที่ท่านวิทยากรได้ถ่ายทอดมาให้ ได้มากที่สุดนะคะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจเรียนค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับแล้วก็ดีใจมากครับวันนี้ครูดีใจมากที่ได้มีโอกาสนะครับมาแบ่งปันความรู้เรื่องวิชาคณิตศาสตร์ให้กับกศน.เขตดอนเมืองในเทอมนี้นะครับ เทอมนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันครับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยากนะครับแล้วก็เข้าใจยากก็อยากจะ ขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ลองเรียนดูก่อนครับว่ามันยากหรือว่ามันง่ายขนาดไหนลองมาแนะนำตัวครูก่อนครูผู้สอนนะครับครูชื่อสิทธิพงศ์ครับนามสกุลติยเวชนะครับแล้วก็ชื่อเล่นว่าไก่แจ้ครับเบอร์โทรครู 0813722882 นะครับปกติแล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับครูทำงานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ครูเป็นครูอาสาสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับทางกศน.ครับครูสอนคณิตศาสตร์ให้กับกศน.เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2547 ปีนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปีกว่าแล้วครับที่ได้มีโอกาส มาแบ่งปันความรู้ทางด้านวิชาคณิตศาสตร์ให้กับนักศึกษากศน.นะครับอันนี้ก็ทำความรู้จักกับครูแล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูกันว่าวิชาคณิตศาสตร์สำหรับกศน.นะครับเป็นแบบไหนเราลองมาทำความรู้จัก วิชาคณิตศาสตร์ซึ่งหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากๆเลยนะครับลองมาดูกันว่า เอ๊ะเป้าหมายปลายทางของวิชานี้สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ คณิตศาสตร์ของทั้งม.ต้นกับม.ปลายเลยนะครับเหมือนกันนะครับ คณิตศาสตร์เนาะ ทั้งของม.ต้นและของม.ปลาย ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับกศน.เทอมนี้นะครับถือเป็นวิชาหลัก วิชาหลัก ซึ่งหลักสูตรของกศน.จะแบ่งออกเป็นวิชาหลักกับวิชาเลือกนะครับซึ่งวิชาคณิตศาสตร์นะครับถือเป็นวิชาหลักนะครับ การที่เราจะทำ สอบผ่านวิชาหลักได้นะครับเราจะต้องสอบปลายภาคนะครับสอบปลายภาค สอบปลายภาคนะครับ สอบปลายภาคให้ได้อย่างน้อย 30% ของ จำนวนข้อสอบครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะสอบปลายภาคให้ผ่านนะครับเราจะต้องทำข้อสอบให้ได้อย่างน้อย 30% ของจำนวนข้อสอบครับหลายคนอาจจะงงว่าอ้าว 30% ของจำนวนข้อสอบมันคือกี่ข้อนะครับ ข้อสอบทางคณิตศาสตร์ของกศน.นะครับมีทั้งหมด60ข้อด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด60ข้อเราลองมาดูครับว่าคำว่า 30% นะครับคำว่าเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบกับ100เท่านั้น เทียบกับ100เนาะ คำว่าของในภาษาไทยครับคือเครื่องหมายคูณ จำนวนข้อสอบนะครับจำนวนข้อสอบ มีทั้งหมด60ข้อ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น0ตัด0ทิ้ง ก็จะเหลือ6คูณกับ3ก็คือ18ข้อ เห็นไหมครับว่า เรามองเห็นเป้าหมายของมันหรือยัง บางคนอาจจะตกใจกลัวนะครับว่าเฮ้ยคณิตศาสตร์60ข้อต้องทำถึง30ข้อเลยถึงจะผ่านจริงๆแล้วนะครับเราทำข้อสอบปลายภาคให้ได้อย่างน้อย18ข้อขึ้นไปนะครับเราก็จะสามารถผ่านวิชาคณิตศาสตร์ได้ทำข้อสอบได้นะครับ ถ้า ทำข้อสอบได้18ข้อแสดงว่าเราสามารถทำผิดได้ทั้งหมด ผิดได้ ก็คือเอา60ลบด้วย18ก็คือ42ข้อ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะทำข้อสอบปลายภาคของวิชาคณิตศาสตร์ผ่านเราสามารถทำได้18ข้อครับแต่ผิดได้ถึง42ข้อ นักศึกษาหลายคนอาจจะใจชื้นขึ้นนะครับว่าคณิตศาสตร์อาจจะ โอ้โหไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ60ข้อ เป้าหมายรวมกันทั้งของม.ต้นกับของม.ปลายเหมือนกันเลยนะครับว่า ข้อสอบมีทั้งหมด60ข้อนะครับถ้าเราจะทำข้อสอบปลายภาคให้ผ่านเราก็ต้องทำให้ได้ 30% ของจำนวนข้อสอบก็คือ18ข้อ นะครับผิดได้42ข้อทั้งของม.ต้นกับของม.ปลายเหมือนกันเลยอันนี้คือเป้าประสงค์นะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันนะครับที่เราจะเดินไปถึงในการเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเทอมนี้นะมัน ถ้าเรามีเป้าหมายนะครับเราก็จะสามารถออกแบบวิธีการเดินไปถึงเป้าหมายได้ งั้นทุกอย่างในชีวิตนะครับมันก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับอันนี้คือเป้าหมายของวิชาคณิตศาสตร์ทั้งของม.ต้นและของม.ปลายสำหรับเทอมนี้นะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูต่อครับว่าของม.ต้นกับของม.ปลายซึ่งมีเนื้อหาแตกต่างกันนะครับเราจะทำยังไงมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากของม.ต้นก่อนเนาะ ครับ ครูจะค่อยๆไปนะครับถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถโทรไปถามได้เหมือนกันนะครับมาดูของม.ต้นก่อนครับครูพูดผิดโทษ ของม.ต้น คณิตศาสตร์ของม.ต้นครับเนาะของม.ต้นมีทั้งหมด11บทด้วยกัน มีทั้งหมด11บทครับแล้วก็ มีแบบทดสอบนะครับหรือข้อสอบทั้งหมด60ข้อ60ข้อ เริ่มจากของม.ต้นก่อนนะครับเรามาดูของม.ต้นว่าคณิตศาสตร์ของม.ต้นนะครับมีทั้งหมด11บทแล้วก็มีแบบทดสอบอยู่ทั้งหมด60ข้อถ้าเราอยากจะให้ผ่านนะครับเราอยากผ่าน เราต้องให้ได้ 30% ของ จำนวนข้อสอบ นั่นก็คือ30ส่วนด้วย100คูณด้วย60คำตอบคือ18ข้อ ถ้าเราอยากจะผ่านนะ สำหรับม.ต้นเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะว่า18มาจากไหน อันนี้คือ18ข้อครับม.ต้นมี11บทมีแบบทดสอบทั้งหมด60ข้อถ้าอยากจะผ่านนะครับก็ ต้องทำให้ได้18ข้อผิดได้กี่ข้อ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ สามารถทำผิดได้ ครูก็เอา60นะครับลบด้วย18คือ42ข้อ นักศึกษาสามารถทำผิดได้ถึง42ข้อ อันนี้คือเป้าประสงค์เหมือนกันตรงกันเข้าใจร่วมกันนะครับเนาะทีนี้มาดูต่อไปว่าแบบทดสอบทั้ง60ข้อเนี่ยครับคนที่ก็ออกข้อสอบเนี่ยเขาแบ่งข้อสอบประมาณแบบนี้ แบ่งออกเป็น3ส่วนครับคือง่าย ปานกลาง แล้วก็ยากไปเลย อย่างละ20ข้อ20ข้อและ20ข้อ งั้นแบบทดสอบมันก็จะแบ่งออกเป็นง่าย20ข้อปานกลาง20ข้อแล้วก็ยาก20ข้อ ถ้าเราทำง่าย20ข้อ เห็นไหม เราก็ <coughs> ทำข้อสอบผ่านแล้วเพราะเป้าหมายในการทำข้อสอบของเราคือทั้งหมด18ข้อ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกทำข้อที่ง่ายก่อนนะครับเราก็จะสามารถทำ ข้อสอบคณิตศาสตร์ผ่านก็คือ ง่าย20ข้อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นปานกลางกับยาก เดี๋ยวพอเราทำง่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำเรื่องปานกลางกับยากอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำข้อสอบนะครับทุกข้อมีคะแนน1คะแนนเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกทำในข้อที่มันยาก อย่าไปเลือกทำข้อที่มันต้องคิดซับซ้อนมากๆนะครับเพราะสุดท้ายปลายทางมันก็ได้1คะแนนเหมือนกันกับทำข้อที่ง่ายเพราะฉะนั้นเลือกทำข้อที่ง่ายก่อน ประเด็นที่น่าสนใจคือ พอเราไม่มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ครับเราจะหาข้อง่ายไม่เจอครับเนาะถ้าเราหาข้อง่ายไม่เจอปุ๊บข้อง่ายมันจะกลายเป็นข้อยากไปเลยทั้งของม.ต้นและของม.ปลายเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยครับทีนี้เราลองมาดูกันว่ารู้แล้วนะเป้าหมายคือ18ข้อ เลือกทำข้อง่ายไปหาข้อยากก่อน ทำข้อง่าย ไปหาข้อยากก่อน นะรู้แล้วนะครับเป้าหมายคือ18ข้อ นะและให้เลือกทำข้อง่ายไปหาข้อยาก ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือข้อง่ายอะไรคือข้อยาก นะครับทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าสำหรับม.ต้นนี่นะ ข้อง่ายเริ่มจากบทที่เท่าไหร่และข้อที่เท่าไหร่ เอาเริ่มม.ต้นก่อนนะครับ มาดูม.ต้นกันเนื่องจากกระดานไม่พอเนาะเดี๋ยวครูจะ ลบอันนี้แล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่าข้อง่ายของม.ต้นมีอะไรบ้างนะครับ เขาขอรับม.ต้น นะม.ต้นเราจะทำ ต้องทำให้ได้18ข้อ ทำจากข้อง่าย ไปหาข้อ ยากเสมอ เราจะมาดูกันว่าบทไหนที่ง่ายในบรรดา11บทของม.ต้นนะครับเราจะเริ่มต้นนะครับจริงๆครูทำมาแล้วอันนี้ เดี๋ยวครูลงให้นะครับ เราจะเริ่มต้นมีอยู่4บทครับที่ง่ายมาดูกัน ง่าย4บท เรามาดูกันว่าของม.ต้นที่ง่าย4บทมีบทอะไรบ้างครับเริ่มจากบทที่7ครับ บทที่7นะครับบทที่7เรื่องคู่ลำดับและกราฟ คู่ลำดับและกราฟ ซึ่งคู่ลำดับและกราฟนะครับมันจะอยู่ในข้อ41ถึงข้อ43ซึ่งมีทั้งหมด3ข้อ 3ข้อ3คะแนนครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราม.ต้นนะครับเวลาเราทำข้อสอบเราก็จะเริ่มจากบทที่7เรื่องคู่ลำดับและกราฟข้อ41ถึงข้อ43มีทั้งหมด3ข้อบทถัดไปคือบทที่8ครับ บทที่8ครับเรื่องรูปเลขาคณิต รูปเลขาคณิต2มิติและ3มิติ ซึ่งบทนี้จะมีตั้งแต่ข้อ 44 ถึง 49 ครับ ข้อ 44 ถึง 49 มีจำนวนทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน อันนี้คือ 2 บทแรกนะครับสำหรับ ง่ายไปหายาก บทที่ต่อไปครับ คือบทที่ 9 บทที่ 9 ครับ ชื่อว่าสถิติเบื้องต้น สถิติเบื้องต้นครับ ข้อ 50 ถึงข้อ 54 มีทั้งหมด 5 ข้อ 5 คะแนนนั่นเอง นะครับ ต่อไปเป็นบทสุดท้ายครับสำหรับบทที่ง่าย เรื่อง บทที่ 10 บทที่ 10 เรื่องความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนะครับ ข้อ 55 ถึง 59 มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับม.ต้นนะครับสำหรับม.ต้น ครับ ทำจากง่ายไปหายาก บทที่ง่ายมีอยู่ 4 บทเริ่มต้นนะครับ คือบทที่ 7 เนาะบทที่ 7 เรื่องคู่ลำดับและกราฟ ตั้งแต่ข้อ 41 ถึงข้อ 43 จำนวน 3 ข้อ บทที่ 8 เรื่องรูปเลขาคณิต 2 มิติและ 3 มิติ ข้อ 44 ถึง 49 6 ข้อ บทที่ 9 เรื่องสถิติเบื้องต้นครับ ข้อ 50 ถึงข้อ 54 5 ข้อ แล้วก็บทที่ 10 เรื่องความน่าจะเป็นข้อ 55 ถึงข้อ 59 อันนี้คือ 4 บทที่ง่ายครับ ซึ่งรวมกันแล้วครับทั้ง 4 บทนี้นะ รวมกันแล้วมีทั้งหมด 19 ข้อ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราเลือกทำบทที่ง่ายก่อน จากง่ายไปหายากนะครับ บทที่ 7 8 9 10 เป็นบทที่ง่ายสำหรับม.ต้นเนาะ4 บทนี้นะครับ ถ้าเราทำได้เราจะได้ทั้งหมด 19 ข้อหรือ 19 คะแนน ซึ่งเป้าหมายของเราคือ 18 ข้อเห็นไหมครับ เป้าหมายของเราคือ 18 ข้อ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำ4บทนี้ได้นะครับ บทที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แม้เวลาการสอนของครูนะครับในการสอนของครูคณิตศาสตร์สำหรับเทอมนี้เนี่ยเนื่องจากภาวะโควิดเนาะเราไม่สามารถที่จะสอนในชั้นเรียนได้ หมายเวลาสอนของครูครูจะสอนทฤษฎีก่อน อย่างเช่น ถ้าครูสอนเรื่องคู่ลำดับและกราฟ ครูก็จะสอนทฤษฎี เสร็จแล้วอาจารย์ประจำสรช.ก็จะส่งแบบทดสอบไปให้ ให้นักศึกษาลองทำเอาวิชาทฤษฎีที่ครูสอนไปลองทำดูว่าข้อ 41 ถึงข้อ 43 3 ข้อนี้นักศึกษาทำได้หรือไม่ และเดี๋ยวครูจะกลับมาเฉลยนะครับข้อ 44 ถึงข้อ 43 อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการสอนก็คือสอนทฤษฎีก่อนนะครับเสร็จแล้วให้แบบทดสอบไปทำเสร็จแล้วครูก็กลับมาเฉลยแบบทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการสอนก็จะเป็นแบบนี้สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่1นะครับครูก็จะเริ่มต้นทำความเข้าใจก่อนว่าเป้าประสงค์ของเราในการเรียนคือต้องทำให้ผ่าน 18 ข้อเวลาสอบปลายภาคเนาะเวลาทำข้อสอบให้ทำจากง่ายไปหายาก สำหรับม.ต้นบทที่ง่ายมีอยู่ 4 บทด้วยกัน คือบทที่7นะครับคู่ลำดับและกราฟบทที่8เลขาคณิต2มิติและ3มิติบทที่9สถิติเบื้องต้นแล้วก็บทที่10คือเรื่องความน่าจะเป็นทั้ง4บทนี้รวมแล้วก็คือ19ข้อ19คะแนน นะครับ ไม่ได้แปลว่าบทที่เหลือจะยากทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราลองเรียนรู้ไปครับว่าแต่ละบทก็มีความยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับอันนี้สำหรับม.ต้นเนาะ สำหรับม.ต้นนะครับถ้าใครเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็สามารถโทรมาถามได้นะครับทีนี้เรามาดูของม.ปลายครับม.ปลายก็เช่นเดียวกันครับม.ปลายเองก็จะมีบทที่ง่ายกับบทที่ยากแตกต่างกันไปนะครับเรามาดูของม.ปลายกันครับว่าม.ปลายมีบทไหนบ้างที่ง่าย และบทไหนบ้างน่าจะทำก่อนนะครับ เราจะมาดูของม.ปลายกันครับม.ปลายก็เช่นเดียวกันครับเนาะอย่างที่เราคุยกันแล้วว่า จะต้องทำให้ได้18ข้อในบรรดา60ข้อถึงจะผ่านนะครับและเวลาทำจากง่ายไปหายากครับม.ปลายมีทั้งหมด9บทนะครับมีบทง่ายอยู่3บทแรกที่ควรจะทำ เนาะเรามาดูบทที่1ครับเนาะ บทที่1คือเรื่อง บทที่6ครับ บทที่6ครับบทที่6เรื่องการใช้เครื่องมือ ชื่อบทอาจจะยาวหน่อยนะครับ การใช้เครื่องมือ และการออกแบบผลิตภัณฑ์ และการ ออกแบบ ผลิตภัณฑ์ สำหรับเนื้อหานะครับวิชาเหล่านี้นะครับสามารถที่จะไป ดูในหนังสือของกศน.ได้ครับหรือไปโหลดดูได้เลยนะครับเนาะเอาเนื้อหาลองไปเทียบเคียงกันดูครับ ซึ่งบทที่6เรื่องการใช้เครื่องมือและการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงกับข้อ27ถึงข้อ34 34 เนาะมีทั้งหมดถึง8ข้อ8คะแนนเลยครับ แค่บทเดียวเองนะ8คะแนนเลยนะครับบทที่2คือบทที่7ครับ เรื่องสถิติเบื้องต้น สถิติเบื้องต้น จะคล้ายๆกับของม.ต้นเลยนะครับเรื่องเดียวกันสถิติเบื้องต้นนะครับ ข้อ35ถึงข้อ45มีทั้งหมดถึง11ข้อครับ เห็นไหมครับว่า บทที่6มี8ข้อบทที่7มีถึง11ข้อเลยนะครับ และบทสุดท้ายที่เป็นบทที่ง่ายนะครับ คือบทที่7บทที่8ครับเรื่องความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นเนี่ย60ข้อ66ถึงข้อ55ครับ ข้อ66ถึงข้อ55มีทั้งหมด10ข้อครับ เพราะฉะนั้นของม.ปลายครับเป้าหมายเดียวกันเนาะเราจะต้องทำข้อสอบปลายภาคให้ได้อย่างน้อย18ข้อขึ้นไป นะครับผิดได้42ข้อ ทำข้อง่ายไปหาข้อยากเสมอเนาะ เวลาทำของม.ปลายข้อง่ายมีอยู่3บทด้วยกันบทที่6นะครับ บทที่6เรื่องการใช้เครื่องมือและการออกแบบผลิตภัณฑ์ เนาะข้อ27ถึงข้อ34มีทั้งหมด8ข้อด้วยกัน บทที่7เรื่องสถิติเบื้องต้นนะครับข้อ35ถึงข้อ45มีทั้งหมด11ข้อด้วยกัน และบทสุดท้ายคือบทที่8เรื่องความน่าจะเป็นนะครับข้อ66ถึงข้อ55มีทั้งหมด10ข้อด้วยกัน จะเห็นว่าทั้ง3บทนี้ของม.ปลายนะครับรวมกันแล้ว คิดว่ากี่ข้อเอ่ย มีถึง29ข้อครับ นะ29ข้อ29คะแนนเลย นะแค่3บทนี้นะครับก็แทบจะครึ่งหนึ่งของข้อสอบแล้ว เพราะเป้าหมายของเราคือแค่18ข้อเท่านั้นเอง งั้นนักศึกษาเวลาทำข้อสอบต้องรู้เป้าหมายของมันนะครับว่าเราต้องการทำเท่าไหร่ยังไง เพราะบทก่อนหน้านี้บทก่อนหน้า1 2 3 4 5นะครับ จริงๆแล้วไม่ยากเท่าไหร่แต่พอนักศึกษาไม่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์มันจะยากทันทีงั้นเวลาเราทำข้อสอบนะครับหลังจากที่เราแรงเงาชื่อ รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ไปเปิดทำในบทที่ง่ายก่อนสำหรับม.ปลายเริ่มจากบทที่6บทที่7เช่นเดียวกับม.ต้น นะครับครูจะสอนทฤษฎีก่อนเนาะเสร็จแล้วครูก็จะให้การบ้านไปในแบบทดสอบข้อ 27 ถึงข้อ 34 8 ข้อ ให้ไปลองไปทำดูนะครับ ใช้ความรู้ที่ครูสอนให้ไปลองทำดู เสร็จแล้วครูก็จะมาเฉลยอีกรอบหนึ่งอีก EP หนึ่งครูก็จะมาเฉลยบทนั้นให้ฟังงั้น ก็จะเหมือนกับของม.ต้นเลยครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ แนวทางในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์สำหรับเทอมนี้นะครับ ตั้งแต่ เข้าใจว่าเป้าหมายของการเรียนคณิตศาสตร์สุดท้ายปลายทางของเราก็คืออย่างน้อยต้องสอบปลายภาคให้ได้ 18 ข้อขึ้นไป เนาะทำจากง่ายไปหายากเสมอม.ต้นก็มีบทที่ง่ายสำหรับตัวเองม.ปลายก็มีบทที่ง่ายสำหรับตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP สำหรับการแนะนำตัวครูเองนะครับ แล้วก็แนะนำวิชาคณิตศาสตร์ และแนะนำวิธีการทำวิธีการเรียน คณิตศาสตร์สำหรับเทอมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจาก EP นี้นะครับ เป็น EP ถัดไปเนี่ยครูจะเริ่มสอนบทที่1นะครับ ทั้งของม.ต้น แล้วก็ของม.ปลายนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ